สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีขาล ในช่วงเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณ และในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วย สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นในคำทำนายของไพ่ชุดนี้เนี่ย มีบางสิ่งที่คุณจะต้องตรวจสอบความคิดแล้วก็ พฤติกรรมการกระทำของตนนะ ในเรื่อง สิ่งที่คุณเอง รู้อยู่แก่ใจว่าอันนี้เนี่ยมันไม่ถูกต้องแล้วก็มันไม่สมควรที่จะทำแต่บางครั้งคุณก็เลือกที่จะทำสิ่งนั้น หรือการที่คุณเนี่ย ตัดสินใจผิด การที่คุณเลือกเดินทางผิดแล้วก็ ไม่รอบคอบ ในการ คบหาดูใจคน หรือว่า สิ่งที่คุณ มีแผนการที่จะทำนะรวมไปถึงการที่คุณมองข้าม สิ่งที่มีค่านะคนที่อยู่ตรงนี้เพื่อคุณ คุณกลับมองเป็นเห็นเป็นของตายนะอันนี้ก็คือพลังงานของไพ่ The Fool ซึ่งเป็นพลังงานของไพ่กลับหัว ปกติเนี่ยไพ่ The Fool เป็นพลังงานของไพ่ที่ดี มันหมายถึงการเริ่มต้นใหม่นะโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาถึงแม้ว่ามันจะมีความเสี่ยง แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่การกระทำของคุณขึ้นอยู่ที่ความคิดของคุณ ที่จะผลักดันให้ตัวคุณเองอ่ะได้ไปถึงจุดหมายนะแต่ทีนี้ ถ้าเป็นพลังงานในด้านลบแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลให้ความคิดและการกระทำของคุณเนี่ยอาจจะไม่ เข้าล่องเข้ารอยนะอาจจะทำอะไรที่มัน ไม่ถูกต้องทั้งที่คุณรู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณควรจะต้องทำคุณก็ทำ แล้วทีนี้มันก็จะส่งผลเสียให้กับคุณ ส่งผลเสียในด้านที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมี ความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าคุณปฏิบัติกับเขา เหมือนเห็นเขาเป็นของตายหรือว่า คุณไม่เห็นคุณค่าในกันและกันนะ คุณได้แต่มองหาสิ่งใหม่ๆมองหาความตื่นเต้นกรณีว่า พอคุณได้คนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณได้ครอบครองเขาแล้วนะคุณได้ใช้ชีวิตร่วมกันมีอะไรที่จะต้องทำร่วมกันเขาไว้เนื้อเชื่อใจคุณ แต่ทีนี้คุณกลับปฏิบัติกับเขา ในแบบที่ตรงกันข้าม เหมือนกับครั้งแรกที่คุณพยายามที่จะ สร้างความประทับใจให้กับเขา นั่นก็คือพลังงานของไพ่5เหรียญแล้วก็ไพ่8เหรียญ เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าใครบางคนในความสัมพันธ์ตอนนี้ เขารู้สึก เสียใจเขารู้สึกน้อยใจจากการที่ ใครบางคนเนี่ย ใช้ อำนาจหน้าที่ความฉลาดของเขาอะนะใช้ skill ความรู้ แต่ใช้มันในทางที่ไม่ถูกไม่ควร เพื่อเอาเปรียบกับอีกฝ่ายหนึ่ง หรือว่าอาจจะมีการเล่นแง่เล่นมุม จนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเขาเนี่ย ถูกเอาเปรียบ ในเรื่องผลประโยชน์ถูกเอาเปรียบในเรื่องความจริงใจ ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนดี ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเต็มที่กับคุณ เขาเชื่อใจคุณเขายอมเสียสละบางอย่างเพื่อคุณทีนี้พอถึงเวลาที่เขาต้องการความช่วยเหลือหรือว่า ถึงเวลาที่คุณจะต้องตอบแทนเขาแต่คุณกลับไม่ทำตามที่พูด หรือว่าไม่ทำตามหน้าที่นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ จะเกิดขึ้นในเรื่อง ความสัมพันธ์หรืออาจจะเกี่ยวข้องไปในเรื่องผลประโยชน์ด้วยกับการที่คุณทำ ธุรกิจธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่กับใครบางคนไม่ว่าจะเป็น เพื่อนฝูงคนใกล้ตัว เพราะสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะถ้ามันมีพลังงานของไพ่3ถ้วย อันนี้ก็น่าจะเป็น กลุ่มเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวคนที่คุณสนิทหรือว่าคนที่คุณเกี่ยวข้องด้วยในช่วงเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องธุรกิจการลงทุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าคุณ เริ่มต้นที่จะปฏิบัติกับใครบางคนแบบนี้นะ ไพ่10ถ้วยเนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่ เหมือนที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ของคุณน่ะทุกอย่างดูเหมือนเป็นไป ด้วยดี แต่ทีนี้ การกระทำของใครบางคนเนี่ย อาจจะเป็นตัวคุณเองหรืออีกฝ่ายหนึ่ง ที่ปฏิบัติต่อกันนะ ทำเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย จนตอกนะไม่มีทางไป หรือว่า คุณทำกับเขาเนี่ยมีข้อจำกัดมีข้อแม้นะ ในหน้าที่ในสิ่งที่คุณจะต้องช่วยเหลือพึ่งพากันนะ ช่วงเวลาที่คุณจะต้องหาโอกาสตอบแทนซึ่งกันและกันนะถ้าเขาเคย ช่วยเหลือหรือให้ผลประโยชน์กับคุณมาเนี่ยนะเพราะว่ามันเป็นพลังงานของไพ่5เหรียญ ทีนี้เนี่ยแต่ กลายเป็นว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คนคนนี้เนี่ยต้องการความช่วยเหลือหรือถึงเวลาที่คุณจะต้องตอบแทน หรือให้ในสิ่งที่คุณเคยได้จากเขาเนี่ย ให้กลับ ไปกับคนคนนี้ เมื่อถึงเวลาแต่กลายเป็นว่าคุณไม่ทำตามที่พูด คุณเล่นแง่คุณเล่นมุมนะคุณเล่นตัว อันเนี้ยมันเป็นสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเรื่องความสัมพันธ์ในเรื่อง การ ลงทุนร่วมหุ้นทำงานทำธุรกิจอะไรบางอย่างที่คุณเกี่ยวข้องกับ ใครบางคนในช่วงเวลานี้ แล้ว ไพ่ เด็กถือเหรียญเนี่ยก็เป็นตัวแทนของ เพื่อนร่วมงาน คนในความสัมพันธ์แล้วก็อาจจะเป็นผลประโยชน์ที่คุณ มีร่วมกัน นะอันนี้เป็นตัวแทนของ สิ่งเหล่านั้นที่ผู้จัดพูดถึง ทุกอย่างเนี่ยมันจะไปได้ดีหรือว่ามันจะล้มเหลวนะ มันก็ขึ้นอยู่ ที่การปฏิบัติต่อกันระหว่างคุณกับอีกฝ่ายหนึ่ง ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณ มีเล่ห์เหลี่ยมหรือว่าไม่จริงใจกับคนที่คุณน่ะเลือกเขาเข้ามาร่วมงานหรือว่า คุณเลือกเขาเข้ามาในชีวิตคุณนะถ้าเกิดว่าคุณปฏิบัติกับเขาแบบนี้ คุณคิดที่จะเอาเปรียบ ไม่ซื่อสัตย์ในหน้าที่นะ ไพ่สามไม้เท้าบวกกับไพ่เจ็ดดาบ ก็เป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ย เขามีความรู้สึกว่า เขาไม่มีความสุขที่ต้องทนอยู่ณตรงจุดนี้ เขามีความรู้สึกว่าเขาถูกเอาเปรียบเขาไม่มีทางเลือก แล้ว ไพ่สามไม้เท้าเนี่ยหมายความว่า เขามีความคิด หรือว่าเจตนาที่ ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีความสุขหรือว่าเขาถูกเอาเปรียบ เขามีแผนการที่จะออกจากตรงจุดนี้นะอันนี้เนี่ยมันเป็นแผนการในหัวเขา แต่ส่วนที่ว่าเรื่องเขาจะทำได้หรือไม่ได้เนี่ย อันนี้มันก็แล้วแต่โอกาสที่จะเข้ามา แต่เขารอโอกาสนี้นะไพ่สามไม้เท้าหมายถึงว่า สิ่งที่เขาแพลนที่จะออกจากความสัมพันธ์หรือว่าการเป็นเพื่อนการทำธุรกิจอะไรกับใครบางคนถ้าเขารู้สึกว่าเขาถูกเอาเปรียบเขา เรียกร้องอะไรไม่ได้แล้วแบบบางทีเนี่ยถึงจะเรียกร้อง พูดจาต่อว่าต่อขานอะไรกันก็กลายเป็นว่าต้องมานั่งผิดใจกันมองหน้ากันไม่ติด แล้วไพ่8ดาบเนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอะกับคนใกล้ตัวซึ่งแบบว่า เรื่องพวกนี้เขาแบบรู้สึกอายอะไม่กล้าเล่าให้ใครฟังหรือ การที่เขาจะออกจากตรงนี้เขาก็รู้สึกอายถ้าจะมีคนถาม นะ ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมความสัมพันธ์ของคุณ กับเขาเป็นยังไงนะ อันเนี้ยเขาไม่อยากที่จะ ได้ยินหรือว่าไม่อยากให้ใครเนี่ยได้รู้ว่าสถานการณ์ที่เขาเป็นอยู่เนี่ยตอนเนี้ยความรู้สึกอะของเขาเป็นยังไง เพราะแรกๆน่ะทุกอย่างมันดูดีไงเพราะว่ามันเป็นตัวแทนของไพ่10ถ้วย แต่ในตอนเนี้ยมันกลับกันละนะเพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่5เหรียญไพ่3ไม้เท้าไพ่8ดาบคุณก็ลองดูเอาว่า ในช่วงเวลาเนี้ยใครบางคนที่เขาอยู่กับคุณเนี่ย ตอนเนี้ยเขามีความรู้สึกแบบนี้ไปแล้วคุณก็ต้องตรวจสอบ พฤติกรรมของตัวคุณเองนะพฤติกรรมของคนรอบข้างว่าอะไรเนี่ยคือสาเหตุที่แท้จริง แต่ อย่างที่ผู้จัดกล่าวมาเนี่ยว่าถ้าเกิดว่าคุณปฏิบัติต่อกันเนี่ยเหมือนคนจนตอกเหมือนคนไม่มีทางไปแบบว่าไม่ให้เกียรติกัน การที่ใครบางคนเนี่ยถูกปฏิบัติแบบนี้ใช่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีทางไปเนี่ย เขาก็จะอยู่กับคุณตรงนี้อยู่แบบไหนอ่ะอยู่แบบสร้างภาพนะเพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่3ถ้วยนะเขาก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกับว่า เสแสร้งอ่ะแล้วก็ปกปิดความรู้สึกของตัวเขาเองเพราะว่า ไพ่8ดาบ ก็อย่างที่คุณเห็นอ่ะใช่เขาไม่มีทางออกไม่มีทางไปจริงๆเขารู้สึกขายหน้านะที่จะสูญเสียสถานภาพสูญเสียสิ่งที่เขาเคย เป็นสิ่งที่เขาคาดหวังอ่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการลงทุนหรือทำอะไรร่วมกับคุณ ถ้าเกิดว่า มันได้ดำเนินไปแล้วแล้วมันไม่เป็นอย่างที่คิดใช่เขารู้สึกว่าเขาไม่มีทางออกไม่มีทางไป แล้วเขาก็รอเวลารอโอกาสนั้นที่จะมาถึง ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขายังทำ ในสิ่งที่เขาคาดหวังไม่ได้คือการออกจากตรงจุดนี้ สิ่งที่เขาทำได้ก็คือการเสแสร้ง การที่เขาต้องซ่อนความรู้สึกหรือ การกระทำที่เขาต้องแบบเหมือนไปตามน้ำ กับคุณน่ะนะหรือกับใครก็แล้วแต่ที่ปฏิบัติกับเขา อย่างไม่ถูกต้องนะแล้วเขาจะต้องทนตรงนี้ ก็ได้เขาก็คิดว่าโอเคไหนๆเขาจะต้องทนเขาก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดแม้กระทั่งว่าเขา เริ่มคิดแล้วว่าเขาจะ ไม่ทุ่มเทจิตใจนะแล้วเขาก็จะไม่จริงใจกับคนคนนี้แล้วคือคุณให้อะไรเขาเขาก็จะให้แบบนั้นกลับไปนะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมันก็เป็นไอ้เรื่องที่แบบว่าไอ้เรื่องราวที่แบบว่ามันเกิดจาก คนรอบข้างหรือว่าบางทีเกิดจากความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยบางทีเราเผลอ นะแต่ว่า สิ่งที่ดูแล้วมันเหมือนไม่สำคัญแต่ถ้าเกิดว่าเบื้องบนเนี่ย เลือกที่จะพูดถึงคุณและเลือกที่จะพูดถึงเหตุการณ์อันนี้เนี่ยนะ มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับใครบางคนเลย นะเพราะว่าคุณจะสูญเสีย ความสัมพันธ์อันมีค่านะแล้วตัวคุณเองเนี่ยที่เป็นตัวแทนของไพ่เดอะฟูลเนี่ย คุณก็จะ เสียโอกาสเสียคนที่ดีๆไปในชีวิตคุณ คนที่เขาอยู่ตรงนี้เพื่อคุณนะแต่คุณกลับมองเห็นว่าเขาเป็นของตาย แล้ว คุณลองคิดดูอะว่า ผลประโยชน์ ที่จะได้หรือเสียเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับใครนะ มัน ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะได้เปรียบเขานิดๆหน่อยๆแต่วันข้างหน้าเนี่ย ไพ่ เด็กถือเหรียญเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่คุณอะ จะต้องเสียผลประโยชน์ในระยะยาวถ้าคุณไม่รู้จักที่จะรักษา คนคนนี้ไว้ไม่ ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานหรือหน้าที่ในเรื่องของ คนรักคู่ครอง คุณก็จะเสียกันและกันไปเสียผลประโยชน์ในระยะยาว ใช่ถึงแม้ว่า กรณีว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณ นะมี ลูกจ้างนะมีบริวารคนในปกครองของคุณ ถ้าเกิดว่า เอาจริงๆคุณก็ต้องพึ่งพาอาศัยกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณปฏิบัติกับเขาอะอย่างไม่ให้เกียรติขอให้ได้เปรียบนิดได้เปรียบหน่อยนะโกงนิดโกงหน่อย ถึงแม้ว่าเขา ไม่พูดเพราะเขาพูดไม่ได้นี่เพราะเขาไม่มีทางเลือก แต่อย่าคิดว่าแต่คุณไปหยุดความคิดเขาไม่ได้ไง คุณไปหยุดความคิดเขาไม่ได้ที่ว่าเขาคิดยังไง คิดที่อยากจะออกจากตรงนี้หรือว่าเขาคิดที่จะ กลายเป็นคนประเภท ตีสองหน้าเพื่อให้เขาอะได้อยู่ตรงนี้ แต่ถามว่าในเมื่อถ้าคุณไม่จริงใจกับเขาอะแล้วคุณจะได้ความจริงใจจากอีกฝ่ายหนึ่งหรือเปล่า และในเหตุการณ์นี้เนี่ย จากคนคนนี้ที่เคยเป็นคนดีเป็นคนที่มีความจริงใจแล้วก็ทุ่มเท จิตใจให้กับคุณไม่ว่าในเรื่องการงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดว่ามีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ย ที่คิดไม่ซื่อหรือคิดที่จะเอาเปรียบกัน ไอ้ความรู้สึกดีๆที่เขาเคยมีเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเลยนะอันนี้ก็อยากให้คุณรู้ว่าคุณมีส่วนทำให้เขาเป็นแบบนั้นนะในเมื่อถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าสิ่งนี้มันไม่ถูกต้อง มันไม่สมควรที่จะปฏิบัติต่อกัน โดยเฉพาะคนที่ใกล้ตัวคนที่เขาดีคนที่เขาจริงใจกับคุณน่ะคนแบบนี้มันหายากอ่ะคุณก็เก็บเขาไว้แล้วกันและไอ้ส่วนไอ้นิสัยที่แบบว่า ฉลาดแกมโกงนะอันนิสัยที่แบบว่ามีเล่ห์มีเหลี่ยมคุณก็เก็บเอาไว้ใช้สำหรับคนเจ้าเล่ห์ไอ้คนที่คุณจะต้องใช้ skill ใช้ความสามารถนะเพื่อรับมือกับคนประเภทนั้นแต่คนที่เขาดีที่เขาจริงใจซื่อๆตรงๆคุณก็ take it easy นะก็ทำแบบเดียวกันที่เขา ปฏิบัติกับคุณแบบเดียวกับที่เขามอบให้กับคุณน่ะทำอะไรให้มันง่ายๆมันจำเป็นต้องทำอะไรให้มันยาก เก็บพลังงานของคุณไว้รับมือกับคนที่แบบว่า เจ้าเล่ห์คนที่จ้องที่จะเอาเปรียบคุณนะอันนั้นน่ะคุณก็ เตรียมรับมือกับคนประเภทนั้น ก็อยากคือคำทำนายของไพ่ชุดนี้ก็อยากเตือนสติ ให้คุณน่ะรักษาความสัมพันธ์ที่มีค่าอันนี้ไว้ นะมันก็ไม่ใช่เรื่อง ใหญ่อะไรไม่ใช่เรื่องบิ๊กดีลอะไรหรอกมันเป็นสิ่งที่แบบ อาจจะเป็นแค่แบบเป็นการรบกวนจิตใจกันนะมันไม่ได้เสียหายเงินทองอะไรมากมายแต่มันเสียหายในด้านจิตใจนะถ้าเกิดว่าความรู้สึกดีๆที่คุณเคยมีให้กันน่ะมันหมดลงอ่ะนะมันยากที่จะเรียกความรู้สึกดีๆอันนั้นกลับมาได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เบื้องบนต้องการเตือนสติคุณ ก็อย่างที่ผู้จัด บอกคุณอยู่เสมอว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เบื้องบนอ่ะเขาเลือกที่จะพูดถึงคุณ หรือว่ากับอีกฝ่ายหนึ่งที่ตอนนี้คุณกำลังมีปัญหาอยู่ก็หมายความว่าคุณทั้งคู่อ่ะคือคนที่สำคัญสำหรับท่าน ที่ท่านต้องการให้คุณเนี่ยรักษาคนดีๆไว้รักษาผลประโยชน์ในระยะยาวของตัวคุณเองนะ ก็ขอให้คุณนำคลิปวิดีโอนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเองและถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ